นี่มาดูใกล้ๆนี่เลย ตัวนี้นะครับ เวอร์เนียดิจิตอล อ่าปกติเราจะเป็นเวอร์เนียแบบ manual แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับสเกลนะครับหน้าจอ แบบใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ วัดได้เป็นนิ้ว แล้วก็เป็นมิลนะครับ ตัวนี้ เป็นมิลแล้วก็เป็นนิ้ว ตัวนี้มีล้อหมุนนะครับอ่าสไลด์ได้แบบนี้ เห็นไหม นะครับ จะวัดขอบนอกขอบในวัดได้หมดนะครับ ขอบนอกขอบในหรือจะวัดความลึกได้ นะครับเวอร์เนียแบบดิจิตอลตัวนี้ ในตะกร้านี้ผมบอกแล้วนะครับ ผมปักไว้ให้แล้วนะครับ นี่เลย อ่า ไม่ต้องไปพงไปเพ่งนะครับ เวลาเราวัดนะครับ ไปเพ่งว่าเท่าไหร่กี่มิลกี่นิ้วนะครับ หรืออะไรยังไงไม่ต้องเลย ดูที่หน้าจอแบบดิจิตอลตัวนี้เลย ในตะกร้านี้นะ ผมปักให้แล้ว ใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานสะดวกด้วยตัวนี้